สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่ก็คือ สระน้ำที่มีต้นลำเจียกนะคะ ที่ปรากฏอยู่ใน ปราสาทภูมิโปน ซึ่งถือว่าเป็นบารายนะคะด้านหน้าของปราสาทภูมิโปนก็มีบารายขนาดใหญ่ ที่นี่นะคะ เราจะถูกเรียกว่าเป็นอาณาจักรเจนละนะคะเจนละบกเจนละน้ำในสมัยดั้งเดิมนั้นนะคะน่าจะเป็นพื้นที่ที่เป็นที่ราบต่ำนะคะแล้วก็มี ทางน้ำขนาดใหญ่มหึมาในยุค พันปีก่อนนะคะ สถานที่นี้นะคะมีมรดกทางวัฒนธรรมที่เราเรียกว่าปราสาท ภูมิโปนซึ่งถือว่าเป็นปราสาทนะคะที่มีตำนานมายาวนานและมีประวัติศาสตร์เรื่องเล่านะคะที่สำคัญเรียกว่าเนียงเดาะทม สตรีนางหนึ่งมีความงดงาม มีทรวงอก มีบั้นท้าย มีผิวพรรณ ที่งดงามจนเป็นที่ต้องตาต้องใจของบุรุษเพศอย่างมาก และนางผู้มีบุญญาธิการนะคะมีความงดงามทางร่างกายเนี้ยจึงเป็นที่ใฝ่ฝันนะคะและถือว่าเป็น เชื้อพระมหากษัตริย์ หรือพระราชวงศ์ชั้นสูงเช่นเดียวกัน พื้นที่ของปราสาทภูมิโปนนี้เป็นถิ่นกำเนิดนะคะเนียงเดาะทม ประวัติศาสตร์อันน่าค้นหาและจารึกนะคะที่ปรากฏอยู่ เป็นตำนานเรื่องเล่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เดี๋ยว yasothara จะพาทุกท่านเข้ามาดูปราสาทภูมิโปนกันนะคะ ว่าปราสาทภูมิโปนมีความงดงามอย่างไรบ้าง นะคะ นี่คือปราสาทภูมิโปนเนาะค่ะ